สวัสดีชาวโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการ อะไรน่าจำไม่ได้แล้วไม่ใช่ไดมอนด์ทีวีนะครับ เราจะชื่อรายการอะไรนะ Jackcraft TV นะครับ <coughs> ก็อยู่กับผมแจ็คเหมือนเดิมแล้วก็แจ็คเกอร์นะครับหมาชื่อเหมือนกันนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะหลังจากที่เราได้ไปเยี่ยมบ้านของผมแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเยี่ยมของบ้านของด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์ไว้
เมื่อกี้นี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
จะกินไม่ได้
เดี๋ยวดูชื่อด็อกเตอร์ไว้กันนะครับ ด็อกเตอร์เขา เป็นคนหึงบ้านตัวเองมั้งหวงบ้าน นะครับ เราก็เห็นชื่อไปแวบๆนะครับ แล้วก็ ไอ้แจ็คเกอร์ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของหมาผม
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยอ่ะไอ้สตีฟ
คุณก็เป็นสตีฟก่อนนะครับ ระหว่างนั้นคุณมาช่วยผมถือดีกว่าไหม
ชีวิตยังไม่มีแต่สตีฟอย่างเดียวเลย
คุณมาช่วยผมถือกล้องดีกว่าไหมครับ คุณด็อกเตอร์ไว้เขาไม่ค่อยเข้าบ้านตัวเองหรอกนะครับ และอย่างบ้านเขาก็ไม่มีที่แขวนเลยนะครับ บ้านเขานี่ซอกกาวจริงๆ ต่อเล่นนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาอันนี้มาแล้วกัน ไหน
แต่สตีฟตัวได้อย่างเดียวใช่ไหม
รั้ว ไม้นะครับ อย่าซนครับ
คอน
นี่ครับ มาอยู่ตรงนี้ดีไหม ไหมครับ อย่าซนนะครับ
เดี๋ยวว่าปิดเอง
คุณแจ็คเกอร์นะครับ คุณอยู่นิ่งๆ มาช่วยผมถือกล้องได้ไหมครับ คุณตากล้องสุดหล่อ ตอนนี้เขาทะเลาะกับสตีฟอยู่นะครับ ตอนนี้เขากำลังจะฆ่าสตีฟ ฆ่านอตเลยก็ว่าได้ครับ หลังจากที่ผมแก้ไวรัสที่ทำให้ไมค์ครับผมไม่สามารถ skin ได้นะครับ
อ้าวต้องแก้ด้วย
ถือดีๆหน่อยนะ มันต้องแก้ครับ
แก้ให้ด้วย
กล้องอ้าว ก็เดี๋ยวแก้ให้แต่กล้องดูที่กล้องแล้วก็อย่าเอียง มันตลกเหรอ อ่ะคุณด็อกเตอร์ไว้ไปไหน เดี๋ยวเราจะมาดูรอบบ้านของเขาก่อนนะครับ ก็จะเจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ
บทครับบทใจ
คุณด็อกเตอร์ไว้ไปไหนนะครับ
ปิงแสง
นี่ครับ คุณด็อกเตอร์ไว้ เฮ้ยคุณด็อกเตอร์ไว้
มันจะตั้งชื่อว่าไอ
ว่าไง
นะโอเคนะ
แปะดิ งั้นถ้าคุณไม่ดื้อแล้วผมก็ให้คุณไปก็ได้นะครับ แต่คุณต้องเป็นเด็กดีนะครับ ตามมาครับ ตามมา ครับ ในบ้านมีอะไรบ้าง มีดาบเหล็ก ของด็อกเตอร์เขานะครับ
เอาไปทำแป๊บ
ตามด็อกเตอร์ไว้ไป ด็อกเตอร์ตามมา เดี๋ยวมันก็ตามมาเองอะ เดี๋ยว เนื้อหมาให้มันก่อน เอ้ยเนื้อหมู เอ้ยเอา
เนื้ออะไรก็ได้
เนื้อวัวก่อนแล้วกันนะครับ เนื้อให้มันกินก่อน จะได้ ไม่เรื่องมากนะครับ ครับ
โอ้ปวดขา
ปวดขาเขาก็ปวดนะเดี๋ยวมันก็หาย ถ้าเราเดี๋ยวแจ็คเกอร์ไม่ตามเนี่ยแจ็คเกอร์ครับ เอา
แก
นี่ก็
ถ้ามันยังเป็นสติ๊กอยู่นะ
อุ้ยสวัสดีครับด็อกเตอร์ไว้ครับอย่าแก้แค้น
ขอจะเขาแกอุ้ย ด็อกเตอร์
ผมอยากให้คุณมาเยี่ยมบ้านผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อน ทำไมเตียงนอนมันผิดรูปแบบนะครับ แก้ไขไม่ได้เลย ช่างมัน 1.7.2 ของเอ้ย1ถูกแล้ว 1.7.2 ของผมมันเป็นอย่างนี้นะครับ ด็อกเตอร์ต้องระวังทางนี้ให้ดีๆนะครับอย่ามาเดินเบียด
แล้วระวังจะตกด้วยนะครับ
ก็ไม่มีอะไรนะครับน้ำยาก็ไม่สะสม
อาจจะไม่มีมือก็ได้นะครับ
นะครับ
เขาอาจจะพิการเลยก็ว่าได้
วันหลังคุณถือกล้องดีๆนะครับไม่งั้นผมจะเปลี่ยนยศให้ไหม อ๋อวิอัตโนมัติ อยู่ตรงไหนนะ เราจะมาเยี่ยมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
น่าจะอยู่ข้างบนนะ
อ๋อ
ไอ้อยู่
แล้วหมาผมอ่ะ ด็อกเตอร์ไว้ครับเดี๋ยวผมเอาเนื้อไป เอาไป แดกด้วยแดกไม่ได้ตามมาครับ เดี๋ยวหมาผมมันตามมาอีกอ่ะ หมาผมมันเสียมารยาทนะครับคุณด็อกเตอร์
ผมก็ด้วยที่ผมเลี้ยง
นี่ครับ ซึ่งบ้านของด็อกเตอร์มีกับดักด้วยนะครับดังนั้นระวังให้ดีๆเหล่าซอมบี้ นะครับ กับดักไม่ตกแน่นะครับ อ๋อกับดักยังไม่ทำงานหรอก นะครับเราก็จะเห็นกับดักอย่างนี้นะครับหอคอยสูงๆนะครับ ครับ แล้วก็ซูมไปเลย ลดลงครับลดลงซูมลดลง
ครับ
ก็มันซูมอยู่แล้วเนี่ย
อย่างนี้นะครับ
นะครับ แล้วเราก็จะมาอย่างเช่นสมมติแต่ด็อกเตอร์มันทำไม่ได้หรอกนะครับอย่างเช่นสมมติ โอ้ซอมบี้ creeper อะไรหาอะไรขึ้นมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยแล้วชิบหาย เลือดลงมามันก็ทับตกใส่นะครับ อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันจะตามเราไม่ได้นะครับ
ครับอะไรอย่างเงี้ย โอเคตา เอาหลงทางอู้ เฮ้ยแล้วด็อกเตอร์ออกนอกบ้านหาอ๋อ นึกว่าหามาสิง
อาพัสเซง
ถือกล้องอย่างนี้
โอ้จะเปลี่ยนเยอะ เก่งตัวไว้เลย
ถือกล้องดีๆสิครับ เนี่ยถือกล้องแล้ววันหลังผมจะไม่ให้คุณถ่ายแล้วนะเนี่ย
มันจำบึดเอาจำบึดปวดขาแล้วปวด
บอกว่าให้หันมาด้านนี้จะมาหันอะไรด้านตัวเองล่ะ
เขามาอยู่ด้านนี้ก็จะต้องอย่างนี้ดิ
ก็หันอย่างนี้ไงอย่างเงี้ยอู้ งั้นคุณถูกออกไล่เลยนะครับถ้าคุณเป็นอย่างเงี้ย นี่ผมกำลังสั่งสอน น้องตัวเองหรือเปล่าโอ้ด็อกแจ็คเกอร์ นั่งลง
ก็ไม่อยากตาม
นะครับ
อยากจะสูง
อุ้ยเชี่ย เกือบตกแจ็คเกอร์ นี่เอาเนื้อไปแล้วหุบปากด้วย เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะครับนี่โอเค
ไปใส่นอนตก
นะครับผมมีอีกแค่15อันนะครับดังนั้นผมต้องใช้ให้มันคุ้มค่า
ก็โยนไปมั่วเลยดิ โอ้ผมไม่มีมือที่จะถือได้แล้วเหรอกล้อง
งั้นผมขอซูมให้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อความสะดวกสบายของเขาด้วยนะครับ
ถือตั้งไก่เนี่ย มือยาเป็น แม่นาคเลยนะเนี่ย
ถือกล้องให้ดูกล้องนะครับผมก็ต้อง
ผมจะดูกล้อง
อุ้ยเชี่ยเอ้ยโอ้บ้านด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อยากตายหาอุ้ยด็อกเตอร์
ดักดาน
ผมล้อเล่นครับผมล้อเล่นด็อกเตอร์อย่าคิดสั้นนะครับด็อกเตอร์ อะไรวะกับดักอะไรอีกวะ กับดักอะไรยังเดี๋ยวตามไป มาแล้วเอ้ยไม่ต้องตกใจล้อเล่น แกล้งเล่นๆวันฮอลโลวีน ดูที่คลิปภูดูที่คลิปเอ้ยดูที่กล้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษขอทางอะไรฮะด็อกเตอร์อุ้ยด็อกเตอร์
สั่นเลย
โอ้ยด็อกเตอร์สั่นเลยด็อกเตอร์ โอ้ยแลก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 
หนาวหนาว
ไปขีดก่อนแล้วกัน อะไรล่ะด็อกเตอร์ทำผมเกือบหัวใจวาย อะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวต่อยหน้าเลย นะครับ ให้มันแบบกล้องถนัดกับคุณนะครับตากล้อง
ผมจะมือง่อยแล้วเนี่ย
เนี่ยมาเอียงอะไรอย่างนี้ล่ะ นี่อย่างนี้ครับ
เออฮะ ผ่านไป8 นาทีผม
วันนี้ผมก็ มาแนะนำบ้านเขาเฉยๆนะครับ วันนี้ผมก็จะไป
ไปกินข้าวมะที่ร้าน
ตกใจหมด นะครับแล้วก็ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ
ขายกล้อง
อุ๊ยอุ๊ยอีเชี่ยเอ้ย บ้านมึงเลวมากเลยมาเตะกู
งั้นก็โยนอีกนะลูกแก้ว
อุตส่าห์จะไม่พูดคำหยาบแล้วนะเนี่ยบ้านมึงเนี่ย นี่มึงก็เห่าอยู่ได้มึงลงมาเลย เดี๋ยวคืนนี้มึงตายแน่ มึงลงมึงออกมาเลยมึงอยู่นี่เลยมึงไม่ต้องไปไหนไม่ต้องวาร์ปด้วย เฝ้าบ้านนู่น มี monster เปล่า เผื่อ peaceful แล้วยังมี monster
อาจจะไม่ใช่อะไรนะฮีโร่บอยก็ได้
อยู่ตรงไหนว่าบ้านมันอ๋อเนี่ย ซึ่งเราก็ไปเยี่ยมด็อกเตอร์ก่อนนะครับ บ้านนี่โคตร
บ้านเป็นบ้านผีสิง
ได้เตะหน้าแม่งเอ้ยไอเชี่ยเอ้ย
โอ้เตะ
ด็อกเตอร์มึงทำกับดักอะไรอีกเนี่ย จะตามไปฆ่ามึง แด่
เฮ้ยต่อยมันเลยดิ
ไอเชี่ยเอ้ยมึงจะมาเกะกะบ้านอะไรอีกเนี่ย วันหลังผมจะไม่มาถ่ายบ้านเขาอีกแล้วนะครับ
ตัวเอียง
โอ้ย อุ้ยชิบหายมันจะมาแก้แค้น อุ้ยผมขอรอเล่นครับผมรอเล่นครับ ไว้ด็อกเตอร์ลงไม่ได้ว้ายกาก ด็อกเตอร์มันจะขึ้นบันไดได้ไหมเนี่ยมืออยู่ มือนิ่งเหมือนเดิมถ้าด็อกเตอร์มาเมื่อไหร่กับดักด็อกเตอร์ได้พังแน่ นะครับนี่เห็นไหม
เขกไว้ก่อน
เข็ก
จำนิดสั้น
ไม่ทำอะไรด็อกเตอร์หรอก
จำนิดสายไว้ก่อน
สักนัดสักนัด ขอเล่นสักนัดหนึ่ง เล่นสักนัดหนึ่งคงไม่เป็นไรนะ
ผมก็ต้องเอียงยี่
โอ้สนุกมากๆเลย โอ้สนุกจริง
ชักไว้ก่อนชักไว้ก่อน
นี่เอียดนี่ สนุกจริง
ระวังอีกรอบหนึ่งพี่ตกเลยนะ
อาชูบนี่เป็นไงหลบทัน โอ้เทพ
โคตรเทพตรงไหนวะ มาซูมให้ใกล้ไป
เดี๋ยวไปหาหมาผมก่อนนะครับ นั่ง Ender Pearl เหลือ11อันโอเค เดี๋ยวไปให้อาหารหมาก่อน
อย่ามาบอกกับโมโหนะไฟ
ผิดเองนะ ไอแจ็คเกอร์ครับอันนี้แจ็คเกอร์ เฮ้ยแล้วว่ามาจากไหนวะ อ้าวสีม่วงมาอีกสีชมพู ชาตินี้เจริญพรเลย นะครับแล้วก็มาเยี่ยมบ้านด็อกเตอร์นะครับโอ้ใหญ่มากกับดักก็สูง นะครับ
สูงเสียดฟ้า
มึงไม่ต้องไปไหนเลยมึงอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวเชือกกูขาด
เดี๋ยวกลายเป็นม้า
ชีวิตเรานี่ หมานี่แม่งซนชิบหาย อยู่ไม่ได้เลยโนหมา บ้านรอบๆก็อย่างนี้นะครับสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวกลับไปผมต้องแก้แค้นมันซะแล้วสิครับ <coughs> ก็มาเยี่ยม บ้านของด็อกเตอร์ได้24ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวขอดาบมัน เกิดมันซนอีก ไหนไว้
อีด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์อยู่ได้ กินน้ำปะเนี่ยเนี่ยเฮ้ยด็อกเตอร์อยู่แถวๆนี้ อยู่ไหนวะ
กระโดดไว้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนในกล่องไม่มีอะไรอ่ะ เอานี่ให้ด็อกเตอร์แล้วกัน64อันเลย
เอาดาบเหล็กอีกด้วย
ด็อกเตอร์มีอะไรให้แลก แลกหนังสือไหม นะครับด็อกเตอร์ผมมีหนังสือ
เดี๋ยวจะกลายเป็นอ้าวอ้าว เราต้องถือกล้องเนี้ยเลยเหรอ
อย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย โอเค
ผมมองไม่เห็น
มองเห็นเลย
ผมมอง
อุ้ย
ไม่เห็น
แลกเอามรกตก่อน
อ๋อก็หมายถึงว่า
เดี๋ยวครับขอแลกมรกตก่อน
เราอะเอาไอ
แล้วเมื่อกี้ระหว่างพูดมัน
หนังสือมันไปให้นี่นี่ก็ไป
บุ๊กเซฟเหรอบุ๊กเชฟ
บุ๊กเป็นเชฟ เฮ้ยรำคาญนะไอ้เฮ้อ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 
รอก่อน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้วกวนอีกแล้ว
นั่นไง
มันเอาหนังสือมา
ด็อกเตอร์นี่ชอบเสือกเรื่องคนอื่นขนาดหนังสือที่อ่านแล้วยัง
แน่แน่เดี๋ยวต่อยแม่งเลย มีอะไรอีกรำคาญนะเฟ้ย
แค่นี้ก็พอแล้วเบื่อ
<laughs> เบื่อจะแรกนะครับไม่เบื่ออะไร แถมผมจะเบื่อไอ้การที่มัน
นะครับเราก็สามารถมาแลกอุ้ยเชียบ บ้านมึงได้ไม่แน่
ต่อยแม่งเลย
ครับสุดครับสุดครับนี่เลยเตะเลย นะครับเราก็มาเจอกับด็อกเตอร์ที่
ดร.สมชายนะครับแถวโบเลวผิว
ก็เอาของคืนเขาไปเถอะ แค่นี้ก็พอเอาอาหารหมาไปให้
เฮ้ยกระโดดถีบบ้างดิ
เดี๋ยวผมเอา Smart Heart ไปให้หมาน้อยผมก่อน
เอ้ย
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวจำคลิกบ้างดิจำคลิก
นะครับวันนี้หลายคนบอกเอ๊ะทำไมไอหมาไอที่ผมเคยตั้งว่าโอนตินอะไรเนี่ยแหละ ไอบาวอะไรเนี่ยหมามันหายไปไหนนะครับหลายคนอาจจะสงสัย หมาผมก็ไม่ไปไหนนะครับมันก็อยู่ที่บ้านผมเนี่ยแหละไม่ หมาผมไม่ค่อยออกสื่อนะครับ นี่ครับเราก็นอนได้เลยนะครับ ซึ่ง ไอ้นี่นะครับคลิปที่แล้วที่ผมเคยไปบ้านผมมันก็ มีไอ้นี่นะครับรู้สนุกว่ะ มันก็มีแบบพวกโกเลมมั้งถ้าจะไม่ผิดมีนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมเคยเอาโกเลมออกสื่อเปล่าเพราะโกเลมแม่งฆ่าผมไปฆ่า NPC ตัวลูกแค่ตัวเดียวแม่งไล่ฆ่าครับผมเลยฆ่ามันคืนพอฆ่ามันเสร็จปุ๊บ มันก็เลย พอสร้างใหม่มันก็เลยตามมาฆ่าอีกผมก็เลยไม่สร้างโกเลมนะครับสร้างแต่ snowman ครับแต่ว่าบางตัวมันไม่ฆ่าผมนะครับอย่างเช่นมีตัวหนึ่งมันเต้นอยู่นะครับผมเปิดเพลงมันก็เลยเต้น ไม่รู้มันเต้นได้ไงนะครับ
แถมผมไม่รู้ว่าเต้นทำแปะอะไรด้วย
คลิปนี้ก็ มาเยี่ยมบ้านดร.ไวท์นะครับ
ฝากต่อยมันบ้างดิ
ไม่เอาอะ
อยู่ได้
เนี่ยนะครับดร.ไวท์ก็มีชื่ออยู่ข้างบนนะครับ
เนี่ยด็อกเตอร์ไว้
<coughs> หลายคนสงสัยว่าทำชื่อยังไงเราก็เอา
ด็อกเตอร์สมใจ
name tag ตรงนี้นะครับนี่ name tag
เนี่ย ที่ไหนวะ
ตรงนี้แล้วก็เอาทั่งมาใส่ชื่อแล้วก็กดคลิกขวาถ้าไม่ได้ก็เอาได้เฉพาะตัวเด็กแล้วก็รอโตนะครับเฉียวตูด ด็อกเตอร์เป็นไรเปล่าไม่เป็นไรใช่ไหม เอ้ยผมด็อกเตอร์ผมขอกินเนื้อสักอันอ่ะเอ้ยเนื้อหาย
เดี๋ยว
เอ้ยเนื้อหายไปไหนวะ
ตู้หายไป
เฮ้ย จะเป็นลำยองสองแล้วหาเนื้ออันนี้หาเนื้อ โอ้ยเนื้อกู
เนอะ
เฮ้ยเนื้อกูหาย
เฮ้ยจะไม่ใช่ไอคลิปที่มัน เฮ้ยหนูอยู่นู่นนี่ อ๋อเห็นหมูเป็นสีชมพู ไอ้มันเป็นสีชมพู
นะครับมันจะมืดยังจะมืดแล้วด้วย
สมาร์ทฮาร์ดด้วยครับ
นะครับแล้วก็ ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยเล่นๆอะไรมันก็ อะไรอย่างเงี้ย15 นาทีละ จะ16เดี๋ยวหาเนื้อก่อนนะครับ
แล้วค่อยมาจบ
เยี่ยม
เฮ้ยอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้
เดี๋ยวนอนก่อนแล้วกัน
เปล่าอยู่ในกล่องเนี้ย
แต่ว่าบ้านไม่มี
แล้วอาจจะอยู่ไอ้กล่องชั้นล่างไม่ใช่เหรอ
น่าจะ อ๋อลืม ไปเดี๋ยวก่อนในนี้ไม่มีแค่ในเตาเผา อุ๊ยแหลกเหรอ บ้านแม่งแผ่นดินไหวตลอดเลย ต้องไม่รำคาญเสียงประตูเลยเหรอครับ
ด็อกเตอร์บอกว่า
มือยาว
ตูไม่
ไม่มีนะครับ
รำคาญเพราะตูอยู่หลายปีแล้ว
นะครับแล้วก็มีพิซฟูป่ะพิซฟูนะครับแล้วก็
นอนเลย
นอนเลยนะครับ
ทำไมออกก็ทำไม
แล้วก็นอนขอยืมเตียงนอนหน่อยนะครับด็อกเตอร์เมื่อค้างคืนนึง
ด็อกเตอร์บอกว่าด็อกเตอร์ไม่นอนหรอก
โอเค ตื่นเช้าสดใสอะไรก็ดี
แล้วมันก็ตกไม่ดี
กับเน็ตวีต้านะครับเอ้ยไม่ใช่
โอ้ได้หมูได้นะ
เอาเนื้อไปให้ไอ้นี่แล้วกันหมาน้อยผมแล้วกันหมาเห่าแล้ว อย่าหมาหิว
หมาเห่าแปลว่าหมาหิวนะครับ
นะครับ แล้วก็ขอจบรายการแค่นี้นะครับผมครับ